สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลนี่ก็มีลงเตะกันหลายคู่หลายรายการเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นนะครับผมจึงคัด 4 ทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ มาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับคู่แรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับเพราะลิเวอร์พูลนะครับจะมีโปรแกรมเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ 18 เกมหลังสุดในการเล่นที่แอนฟิลด์นะครับพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับและก็ผลงานในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงหลัง 8 เกมหลังสุดครับที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลชนะไปถึง 7 นะครับตัวหลักๆของลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับก็ลงสนามกันได้ครบถ้วนเลยครับเกมรุกอย่างพวกมาเน่ซาร่านะครับดิโก้จอต้านะครับแล้วก็เกมแดนกลางนะครับนำทัพโดยฟาบินโยเกมรับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างเฟอร์กิลฟันไดนะครับเกมนี้นะครับไปเจอทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันที่ผลงานในการไปเยือนช่วงหลังไม่ดีซะเลยครับเพราะว่า 11 นัดหลังสุดในการออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับคู่นี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยเล่นที่แอนฟิลด์พวกเขายิงถึง 2 ประตูแน่นอนครับแล้วก็มีโอกาสยิงถึง 3 ลูกด้วยซ้ำไปครับคู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ คู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างวูฟแฮมตันไปได้เลยครับเพราะว่าวูฟแฮมตันจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทางนอริชซิตี้นะครับจริงอยู่ครับที่ผลงานช่วงหลังนอริชซิตี้ครับชนะในลีกมา 2 เกมติดต่อกันนะครับหลังจากที่ปลดล็อกได้ก็ชนะรวดมาติดๆกัน 2 นัดแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าดูจากสถิติ Head to Head ที่คู่นี้เจอกันนะครับปรากฏว่า 4 เกมหลังสุดวูฟแฮมตันไม่แพ้กับทางนอริชซิตี้เลยครับบวกกับผลงานช่วงหลังนะครับวูฟนี่ก็ถือว่าดีสุดๆเลยครับ7 เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป 5 นัดด้วยกันนะครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นเองเกมรุกถือว่าดูดีใช้ได้เลยครับชุดนี้ราอูคิมิเนสครับวางฮีชานรวมไปถึงดานิเอลโพเดนครับจะเป็น3ประสานในเกมรุกแดนกลางนักเตะอย่างรูเบนเนเวสครับจามูตินโยก็ยังนำทัพเหมือนเดิมครับเช่นเดียวกับเกมรับจะนำทัพโดยคอนอร์คอร์ดี้นะครับฉะนั้นคู่นี้ครับผมจึงมองว่าวูฟแฮมตันบุกไปเยือนพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วสามารถลุ้นชนะถึง 3 แต้มได้เชียร์วูฟแฮมตันไปได้เลยนะครับ คู่ที่ 3 ครับวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอินเตอร์มิลานไปได้เลยครับอินเตอร์มิลานวันนี้จะบุกไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างเวเนเซียนะครับเวเนเซียครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ3เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแล้วก็เป็นการชนะรวดมา 2 นัดติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนาทีนี้นะครับในลีกเซเรียอิตาลีคงจะหาทีมที่หยุดอินเตอร์มิลานนี่คงจะลำบากแล้วครับเพราะว่า 8 เกมหลังสุดทุกรายการอินเตอร์นี่ชนะไป 6 เสมอ 2 ครับยังไม่แพ้กับใครนาโปลีทีมที่ว่าแน่ๆนะครับเกมรับแน่นๆอย่างนาโปลีครับนัดที่แล้วนี่เจอกันปรากฏว่าก็เสร็จให้กับทางอินเตอร์นะครับโดนอินเตอร์นี่ยิงไปถึง 3 ลูกด้วยกันเกมรุกนะครับอย่างเลาตาโรมาร์ติเนสก็กำลัง top form นะครับในเซเรียอานี่ยิงไปแล้ว 6 ลูกเช่นเดียวกับเชโก้ครับยิงไปถึง 7 ลูกด้วยกันวันนี้บุกไปเยือนเวเนเซียทีมน้องใหม่เชื่อว่าอินเตอร์บุกไปเก็บ 3 แต้มได้แน่ๆนะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นเม็ด2เม็ด3กันต่อไปนะครับปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกนี้ถือว่าเกิดอุบัติเหตุแบบช็อกโลกเลยครับบุกไปแพ้กับเอาบวกมา1-2นะครับดังนั้นเกมนี้พวกเขาน่าจะใช้เป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วครับเพราะว่าแต้มตอนนี้นะครับนำหน้าทีมอันดับที่ 2 อย่างดอร์ทมุนด์อยู่แค่แต้มเดียวก็ต้องเร่งทำแต้มหน่อยเลยครับสำหรับทางบาเยิร์นนะครับผลงานช่วงหลังนะครับของบาเยิร์นมิวนิกนะครับนับเฉพาะปี 2021 นะครับในการเล่นเกมลีกปรากฏว่าพวกเขายิงไปแล้ว 101 ประตูนะครับ59 เกมหลังสุดในลีกก็ยิงประตูกันได้ทุกนัดนะครับบวกกับผลงานนะครับนักเตะอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับตอนนี้กำลังขับเคี่ยวรางวัลบัลลงดอร์อยู่นะครับ10 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับเลวานดอฟสกี้นี่ยิงไป 9 นัดและใน 9 นัดที่ว่านะครับเลวานดอฟสกี้ยิงไปถึง 14 ลูกด้วยกันนะครับวันนี้นะครับทีมผู้มาเยือนนะครับเป็นทีมอย่างอาร์เมเนียบิเลเฟลนะครับ12 เกมหลังสุดในลีกครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทีมอย่างบาเยิร์นเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้เลวานดอฟสกี้มีโอกาสที่จะถล่มประตูอีกนะครับก็เชื่อว่าบาเยิร์นเล่นในบ้านพวกเขาน่าจะยิงถึง 3 ประตูนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์บาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยนะครับเท่ากับว่า 4 ทีมในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะฝากกันนะครับก็จะมีหงแดงลิเวอร์พูลนะครับวูฟแฮมตันอินเตอร์มิลานและก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ฝากไว้ 4 ทีมนะครับหากใครชอบ EP นี้นะครับก็กดไลค์กดถูกใจกดแชร์กับผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ